อ๋อสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่จวน มอเตอร์แวะไปแชร์ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเพจหน้าท้องแบนได้แฟนฝรั่งค่ะ สวัสดีค่ะอ๋อควีนนี่พี่แววพี่จี้มาแล้วทุกคนขอบคุณมากค่ะโค้ชออมมาด้วยอุ้ยดีใจมากเลยวันนี้โค้ชออมมาดูได้ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะพี่จวนก็คือเมื่อวานสืบเนื่องจากที่ว่ามีคนมาถามพี่จวนมากเลยว่าได้แฟนมาได้ยังไง ได้แฟนฝรั่งมาได้ยังไง ก็เลยเมื่อวานเล่า story ไปแล้วนะคะว่าพี่จวนเจอสามีมาได้ยังไงเนาะวันนี้ก็จะมาแบ่งปันนะคะว่าอยากมีแฟนฝรั่งน่ะจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มาฟังกันเลยนะคะสำหรับสาวๆนะคะที่ มองหาแฟนฝรั่งอยู่ อยากรู้ว่าทำยังไงก็ตั้งใจฟังกันดีๆนะคะ ค่ะคิดถึงเหมือนกันค่ะ โอ้ฟีนี่เหงื่อแตกเลยเนาะอ้าวเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าอย่างแรกเลยนะคะ ที่เราจะมีแฟนฝรั่งเราต้องเตรียมตัวยังไงคือหนึ่งเราต้องรู้ภาษาค่ะ ถ้าไม่รู้ภาษาทำไงล่ะคะ เวลาเราคุยกับฝรั่งเราก็ตอนนี้มีทางลัดค่ะ ก็ใช้ Google Translate นะคะ แปลง่ายมากเลย แปลเร็วมากเลย อ๋อใช่หาในเว็บโอเค ใช่ แต่ว่าอย่างแรกเลยที่เราจะไปคุยกับฝรั่งได้ เราต้องรู้จักภาษาเขาด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ชาติไหนชาติไหนเราก็ควรที่จะเรียนภาษาเขาให้เข้าใจนะคะ ถ้าไม่เข้าใจเราก็ ถาม Google Translate ได้ มันง่ายนิดเดียวทุกวันนี้นะคะ แล้วอย่างหนึ่งเราก็อ้อนอ้อนผู้ชายนิดนึงนะคะว่าฉันไม่ค่อยจะสันทัดเรื่องภาษา แต่ฉันจะพยายามที่จะพัฒนาตัวเอง เธอช่วยสอนภาษาฉันได้ไหม แบบนี้ก็จะดูน่ารักไปอีกแบบนะคะ แบบว่าช่วยกันสอนมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จะได้มีเรื่องคุยกันไปด้วย จัดไปโลดเพื่อน10 คนไปโลด <laughs> โอเคค่ะ ใช่ค่ะ ต้องอ้อนๆค่ะ ฝรั่ง ไม่ใช่เฉพาะฝรั่งหรือว่าคนอื่นนะคะ คือเราก็ชอบคนอ้อนใช่ไหมคะ ชอบคนเอาใจใส่เราอะไรเงี้ย เราก็อ้อนๆไปนิดนึงอะไรเงี้ย ใครๆก็ชอบค่ะนะค่ะ แล้วข้อ2นะคะ ถามว่าต้องสวยไหม คืออันนี้ไม่จำเป็นนะคะ เราสวยในแบบฉบับของเราค่ะ เราเขาเรียกอะไรนะ จะดำจะขาวอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่ว่าคนไหนเขาจะชอบสเปคยังไงนะคะ อันนี้คือ มันสวยตามแบบฉบับเราทำให้เรามั่นใจค่ะ เราต้องมั่นใจว่าเราสวยนะคะ แต่ที่พี่จวนเจอนะคะ เจอประสบการณ์มาคือว่า เรื่องรูปร่างนี่สำคัญมากเลยคือ ตอนแรกคิดว่าไม่จำเป็นอะไรเงี้ยเราก็คุยคุยกันไป ปรากฏว่าเจอผู้ชายปฏิเสธมาค่ะว่าจวน you อ้วนไปนะ I ชอบคนที่ดูแลตัวเอง ถ้าดูแลตัวเองดี ก็สามารถดูแลคนอื่นได้ดีด้วยเหมือนกัน ฉะนั้นก็ขอให้ you โชคดีนะ เจอคนที่ใช่อะไรเงี้ยทำให้พี่จวน stun ไปเลย ตั้งแต่นั้นมานะคะ ก็ทำให้พี่จวนรู้เลยว่า หน้าตาไม่ได้สำคัญเลย ดูนะคะ พี่จวนก็ไม่ได้สวยนะคะ แล้วเพื่อนพี่จวนที่มีสามีเป็นฝรั่งก็ไม่ได้ว่าหน้าตาเลิศเลอ perfect นะคะ แต่ที่สำคัญคือว่ารูปร่างเราต้อง ดูดีนะคะ คือไม่ใช่ว่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวจนเขารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ดูแลตัวเองเลย แล้วจะมาดูแลเขาได้ยังไงนะคะ อันนี้สำคัญนะคะ ใส่ใจกันนิดนึงค่ะ แล้วต้อง ใช่ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะพี่สุภาพร ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูค่ะ สวัสดีค่ะน้องติ๊กวันนี้เราจะมาคุยเรื่อง หาแฟนฝรั่งยังไงนะคะ ค่ะ ตอนนี้พูดมาถึงข้อ2แล้วค่ะที่ว่าจำเป็นต้องสวยไหม คือเราไม่จำเป็นต้องสวย แต่ว่าขอให้เรามั่นใจว่าเราอ่ะมีดี เราสวยในแบบฉบับของเรานะคะ แต่ว่าขอให้ใส่ใจเรื่องรูปร่างนิดนึง คือว่าถ้าเราหุ่นดีเรามีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ เพราะว่าไม่ว่าคนไทยหรือชาวต่างชาติหรือผู้ชายชาติไหนๆก็ชอบผู้หญิงหุ่นดีนะคะ ลองไม่ต้องดูไกลค่ะ เราเองเรายังชอบผู้ชายมีกล้ามเลยใช่ไหมคะ ชอบผู้ชายรูปร่างดี ก็เหมือนกันค่ะ ผู้ชายก็ชอบผู้หญิงที่หุ่นดีเหมือนกันนะคะ ก็หันมาดูแลตัวเองนิดนึงเรื่องรูปร่างนิดนึงนะคะ แล้วก็จะทำให้เรามั่นใจมากขึ้นนะคะ ค่ะ ต่อไปก็คือ ข้อ3นะคะ ต้องเอาใจเก่งไหม จริงๆแล้ว การเอาใจมันแล้วแต่สเปคของคนนะคะ บางคนแบบว่า เอาใจมากไปอาจจะเป็นการจู้จี้จุกจิก แต่ว่าเราใส่ใจดีกว่าค่ะ ใช้คำว่าใส่ใจ เรารู้จัก ฟังเขา ยอมรับความคิดเห็นของเขา และให้คำแนะนำของเขาได้ แบบนี้จะทำให้รู้สึกอบอุ่นและคบกันได้ยั่งยืนนะคะ ส่วนไปนะคะ ถ้าสมมุติว่า เราไม่รู้จักรับฟังใคร แล้วใครจะมารับฟังเรานะคะ <laughs> ค่ะโค้ชออม ค่ะ นั่นแหละค่ะพอนี้ถ้าเรารู้จักเอาใจใส่คนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น แต่ชาติไหนๆนะคะ ทุกคนชอบการเอาใจใส่อยู่แล้วค่ะ แต่ว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้อง เขาเรียกอะไรนะไม่จำเป็นต้องไปเยอะมากมายเพราะว่าถ้าเราเยอะมากมายมันจะกลายเป็นว่าเราเล้าหรือเขานะคะก็ ดูนิดนึงนะคะใส่ใจกับเอาใจใส่ มันมีเส้นบางๆกั้นอยู่นะคะค่ะ ต่อไปนะคะข้อ4คือว่า ต้องเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในแหล่งนั้นนะคะคือว่าฝรั่งอยู่ตรงไหนเราก็ไปอยู่ตรงนั้นเช่นฝรั่งอยู่ในเว็บไซต์นี้เราก็ไปในเว็บไซต์นี้หรืออยู่ในย่านสุขุมวิทเราก็ไปย่านสุขุมวิทอยู่ในแหล่งข้าวสารเราก็ไปแหล่งข้าวสาร เดี๋ยวคลิปหน้าพี่จวนจะบอกนะคะว่าฝรั่งวัยรุ่นจะอยู่ตรงไหนฝรั่ง ภูมิฐานจะอยู่ตรงไหนนะคะคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันนะคะว่าสถานที่ตรงไหนที่เราควรไปสถานที่ตรงไหนที่เราชอบหรือผู้ชายสเปคไหนที่เราชอบเราก็ไปหาในแนวนั้นเอานะคะ <laughs> อ๋อยังไม่ได้อยากได้ฝรั่งค่ะ ค่ะ ค่ะมาฟังกันได้ค่ะใครที่ ไม่อยากได้ฝรั่งหรืออยากได้ฝรั่งก็ฟังกันได้ นะคะฟังกันสนุกสนุกค่ะมาให้กำลังใจพี่จวนนะคะ <laughs> เทคนิคเจาะลึกอ่ะใช่ค่ะก็ไม่เทคนิคเจาะลึกหรอกค่ะโค้ชออมแต่ว่าจากที่ประสบการณ์ที่เราเจอไงคะก็เลยทำให้เราแบบว่าเอามาแบ่งปันเพราะว่ามีคนมาถามว่าพี่จวนแนะนำฝรั่งได้ไหมพี่จวนแนะนำไม่ได้ค่ะ มันเป็นสเปคใครสเปคมันแล้วก็เราจะเลือกให้ใครไม่ได้เขาต้องเลือกของเขาเองชีวิตของเขาเองใช่ไหมคะแต่พี่จวนจะแนะนำว่า ถ้าจะหาฝรั่งเราควรจะทำยังไงมากกว่าหรือเราชอบแนวไหนหรืออะไรเงี้ยเราควรที่จะทำตัวยังไงเราชอบทำตัวแบบนี้ไหมถ้าชอบเราก็ไปแนวนี้ถ้าเราไม่ชอบเราก็ ก็ไปอีกแนวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> ค่ะ แล้วข้อนี้สำคัญมากเลยนะคะคือฝรั่งเขาชอบยังไงเขาไม่ชอบคนงี่เง่าค่ะ ไม่ว่าฝรั่งหรือคนไทยเขาไม่ชอบคนงี่เง่าหรือบางทีอ่ะเราไปแบบเหมือนคนไทยนะคะส่วนใหญ่แล้วก็แบบเวลาไม่พอใจอะไรจะงอนแบบเดินกระฟัดกระเฟียดอะไรเงี้ยฝรั่งเขาก็งงเอ้ยเธอเป็นอะไรวะ ฉันไม่เข้าใจเธอเลยอะไรเงี้ย <laughs> เขาไม่รู้เรื่องค่ะแล้วเขาก็ไม่สนใจด้วยฉะนั้นถ้าเรา ฝรั่งไม่ฝรั่งยังไงก็ต้องดูดีค่ะใช่ค่ะโค้ชดอมถูกต้องค่ะ ยิ่งทุกวันนี้นะคะการถ้าใคร จะเรียนเรื่องการปรับลุคนะคะแนะนำไปหาโค้ชออมเลยค่ะอยากได้ลุคแบบไหนหรือว่า เรามีบุคลิกที่ไม่ดีหรือว่าการแต่งตัวเราไม่ดีเนี่ยเราไปหาโค้ชออมได้เลยนะคะโค้ชออมแนะนำได้ค่ะหรือว่าทรงผมยังไงสีผมยังไงเนี่ยโค้ชออม expert มากเลยค่ะ ใช่ไหมคะพี่จี้ค่ะนั่นแหละค่ะ ทีนี้นะคะคือว่าที่พี่จวนบอกว่าข้อสุดท้ายเนี่ยคือเราอย่างงี่เง่าเพราะว่าถ้าเรางี่เง่าเนี่ยมันก็จะฝรั่งเขาไม่เข้าใจถ้าเราชอบอะไรเราก็ บอกเข้าไปเลยว่าเราชอบแบบนี้นะเราไม่ชอบอะไรเราก็บอกเข้าไปว่าเราไม่ชอบพูดกันตรงๆค่ะฝรั่งชอบให้พูดตรงแล้วก็ให้มีเหตุผลนะคะค่ะก็มีแค่5ข้อนะคะ5เทคนิคที่จะหาแฟนฝรั่งยังไงให้โดนใจฝรั่งนะคะก็ลองเอาไปใช้ดูนะคะถ้าใคร สนใจเรื่องลดน้ำหนักหรือเรื่องการปรับลุคหรือเรื่องอะไรเงี้ยทักมาหาพี่จวนนะคะถ้าปรับลุคไปหาโค้ชออมแต่ถ้าจะลดน้ำหนักหรือรักษาสุขภาพมาหาพี่จวนค่ะพี่จวนยินดีให้คำแนะนำนะคะหรือว่าถ้าใคร ติดขัดปัญหาที่จะคุยกับชาวต่างชาติยังไงให้เข้าใจก็มาถามพี่จวนได้ค่ะพี่จวนให้คำแนะนำได้แต่พี่จวนไม่สามารถแนะนำผู้ชายได้นะคะ <laughs> ค่ะ อ๋อใช่ค่ะโค้ชออมขอบคุณมากค่ะ ตอนนี้นะคะพี่จวนก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะมีเทคนิคดีๆใครมีเทคนิคหรือมีคำถามอะไรดีๆจะให้พี่จวนแชร์ก็เขียนมาในเพจนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จวนจะเอามาคุยให้ฟังนะคะว่าจะทำยังไงสำหรับวันนี้นะคะพี่จวนก็มาลั่นลาแค่นี้ค่ะสำหรับวันนี้ไปละค่ะราตรีสวัสดิ์นะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะบ๊ายบายค่ะ